สวัสดีค่ะพบกับช่องครอบครัวจิเหลินเนาะจ้าเนาะ จิเหลินได้อ่างเล่นแล้ว ทดลอง เอาน้องจิเหลินมาเล่นน้ำเบิ่งเขาจะลงบ่ บ่กล้า บ่กล้าย่านเด้อค่ะเด้ อย่านอ่างเนาะค่ะเนาะสำรวจก่อน น้องจิเหลินสำรวจก่อน สำสำรวจความแข็งแรงก่อน เบิ่งก่อนเนาะจ้าเนาะเบิ่งก่อน
มามามา มามาแล้วมา
มาลุ้นกันน้องจิเหลินจะกล้าลงบ่เนาะจ้าเนาะบ่เหลือ เอาแล้วเอาแล้วย่อนขาแล้วจ้าแล้วย่อนขาแล้ว
มาเออเออเออมา
<laughs> ย่อนขาคอยคอยย่อน <laughs> ตกกับขึ้น
มา มาเลยมา
สำรวจสำรวจ สำรวจพื้นที่
มามา เร็วเร็วเร็วมา
อ่ะลงเลยลูกหลาเลยลุย
มา
ลุยเลยลูกหลาลุยเลย
มา มาเลยมา เฮ้ย เออมาเร็วมา เร็วมา มา
ยังบ่ทันชินยังบ่ทันชินเพราะว่า
เออ
ทดสอบแล้วทดสอบแล้ว
เออมามา มา
ปึ๊ด
ทึมทึม
ทดสอบแล้วทดสอบแล้ว ขอขอบพระคุณไปยังดรชัยนันท์เนาะจ้าเนาะที่มอบอ่างน้ำให้น้องจิเหลิน ไปแล้วเพิ่น <laughs> ย่านน้ำ บ่ทันบ่ทันชินเนาะจ้าเนาะ มือแรกมือแรก ปึ๊บ มือแรกเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ย่านอ่างย่านอ่าง สำรวจสำรวจพื้นที่ เอาตึมลง เอาหมูตึมตึมลงจังไหนมาเร็ว เอ้ย เอ้ย จิเหลินบ่มีย่าน สำรวจเบิ่งซื่อๆ สำรวจก่อน น้องจิเหลินสำรวจก่อนเนาะค่ะเนาะ
มาเออมา อ่าเพิ่มเพิ่มเลย เพิ่มเลยเพิ่มเลย เพิ่มเลย
ลงสองขาแล้วจะกล้านอนบ่ มาลุ้นกันจะกล้านอนบ่เนาะจ้ะเนาะ เออสี่ขาแล้ว <laughs> สี่ขาแล้วเอาลงลงเอาทึมลงจังไหนวะ เอาทึมทึมลงจังไหนวะ
อ่าน ถึงลง
สำรวจแล้วเนาะจ้ะเนาะสำรวจ อ่างอยากหน่อยไปหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะ จะลุกออกเลยพญายบางจะลุกออกเลย ปล่อยให้เขาเล่นของเขา ว้าย อ่างอยากหน่อยไปหน่อยหนึ่งเนาะจ้าเนาะ โอ้โห สำรวจแล้วสำรวจแล้ว บ่ทันกล้านอน เอามาทึมทึมเร็วทึมทึมลงจังไหนมาเร็วเร็ว มาลูกมาอือหือ มวนคักมวนคัก มวนคัก ไปทางใดอีกเนาะเจ้าอยู่ทางก๊อกน้ำพุ่นแหมมันสิอันนี้ก๊อกน้ำนะ มันสิดันก๊อกน้ำนะอุ้ย อุ้ย เละตุ่มเปะ เละตุ่มเปะแล้วเนาะ อุ้ย ไปแล้วไปแล้ว คุณแม่ก๊อกน้ำไหมเห็นบ่นั่นน่ะก๊อกน้ำมันจะไปเศร้าก๊อกน้ำพุ่นน่ะ ว้ามือมันน่ะ บ่ทันกล้านอนเนาะจ้าเนาะ สำรวจ สำรวจมีความสุขหลายน้องจิเหลิน มือแรกเนาะจ้ามือแรก ว้าย เอ๊ะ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  เอ๊ะ เป็นสุขคักมีความสุขคัก เอ๊ะ มวนคักมวนคัก ลงนอนบ่ได้ ทุ่มดัน ทุ่มดันให้หัก
อ่าเพิ่มลงแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านไปโกยอันนั้นออก
เพิ่มลงเพิ่มลง เพิ่มลงเพิ่มลงเพิ่มลงกันเพิ่มลงกันเพิ่มลง เพิ่มลงกันเพิ่มลงไปเพิ่มลงยังไง เพิ่มลงดีๆเพิ่มลง เพิ่มลงกันเพิ่มลงเออเออเพิ่มลงดีๆเออ เพิ่มลงดีๆเพิ่มลงดีๆโอ้ย้กลับตัวมาได้
นอนแล้วเนาะจ้ะเนาะนอนแล ว กลับตู้บ่ได้ตู้ อ่างอยากนอน
เพิ่มลง <laughs> กลับตัวมาได้
มันมันแคบโพดเนาะค่ะเนาะ บอก บอกสร้างอยู่บอกว่ามันมันจะแคบไปบ่น้องจิเหลินตัวใหญ่อยู่ใด เขาบอกว่าแค่นี้พอดีเนาะจ้ะเนาะ <laughs>
หมดแล้ว มันน้อยโพด เออ
จิเหลินมีความสุขหลาย ขอขอบคุณไปยังดอกเตอร์ชัยนันท์เนาะจ้ะเนาะ ที่มอบอ่างน้ำให้น้องจิเหลิน ได้เล่น โพนโพน พ่อใหญ่บ้านกอกน้ำ
ถอยถอยเลยถอย
มาพี่เร็วมาพี่เร็ว
ผมลงไปเลยหน้ามันไป
มาลงเล่นน้ำอ่างอีกเร็วเร็วเร็ว เขาทูตูเขา บ่สนใจทูตูดอก กำลังสนใจอ่าง
เดี๋ยวแล้วทางมาแล้ว
สุดท้ายนี้บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะฝากช่องครอบครัวจิเหลินไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่ เอฟ ซี นำแน่เด้อค่ะเด้อ ขอขอบคุณไปยังดอกเตอรชัยนันท์ที่มอบอ่างน้ำให้น้องจิเหลิน ได้เล่นม่วน ขอขอบคุณหลายๆค่ะ ช่วย ดันช่องน้องนำแน่เนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ